ง นะคะ แล้วก็ผัดอเนกประสงค์อันนี้เอาไว้ผัดผักได้นะคะ แล้วก็พริกไทยดำพริกไทยดำอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะทำให้ดูอีกเมนูหนึ่งนะคะพริกไทยดำ ทุกอันน่ะขวดใหญ่มากหกสิบกว่าบาทเองเราไม่ต้องมานั่งเตรียม อ่า
พี่พีทมาลองชิมค่ะพี่พีท
พี่พีทลองชิมก่อน
อ่านไลน์คุณเพื่อน
นี่ฝีมือทุกคนครับพี่พีท ทุกคนผัด
ขอนะขอพี่พีทหน่อย
ร้อนค่ะ
เฮ้ยขอทิชชู่หน่อย
จริงอ่ะสวัสดีครับ
กินช้อนเดียวกันไม่ได้หรอ
ขอโทษนะขอโทษ
วันนี้วันนี้
พี่ขอช้อนคืนค่ะพี่พีท ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
ใช่เสือเป็นครูสังคมมากเลยอ่ะ
วันนี้มาสายนะครับ เมื่อกี้ขับรถไปส่งแฟนมา
ไป
นี่ไงครับ
ตายแล้ว
นี่อยู่โรงเรียนอะไรเนี่ย
ใส่สมอเทเสมอ
ใส่สมองไม่มีสมอง
ดูสองคู่
อร่อยมาก
ใช่ปะ
ไม่ไปผัดอ่ะ
คือโฟกัสตรงไหนก่อน
ดูคู่คู่นี้ด้วยครับ
ตรงไหนก่อนดี
อะไรแค่สุกที่
ถ้าใส่อันเนี้ยเลยค่ะพี่พีท
กลมกล่อมมาก
จะบอกว่า จะบอกว่าซอสเนี่ยไม่ต้องผัดเป็นก็ผัดอร่อย อร่อยมากเหมือนผัดกะเพราได้จริง
พี่พีทบอกอร่อยมาก
จริงๆถ้าสมมุติว่า อยากจะผัดให้แฟนกิน ให้สามีหรือใครก็ตามนะครับ อันนี้เลย แน่นอนเราเหมือนมืออาชีพขึ้นมาทันที
เป็นก็ขอ
คือคือรสชาติมันพอดีมากครับ
อร่อยอ่ะ
อุ้ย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 
เดี๋ยวจะชวนพี่พีท
อุ้ยอร่อยมาก
อร่อยไหม
พี่พีทพี่พีทจำคุณครูสอนเต้นของพี่พีทได้ไหมคะ
พี่พีทจำได้ไหมพี่พีทไปเต้นกับพี่ที่บ้าน
จำได้จำได้
คุณครูสอนเต้น
เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาสอนอีกนะคะพี่พีท
ครั้งเนี้ยมาบ้านเนี้ยมาบ้านเนี้ยถ้าเป็นผู้ชายมา
ยังไงฮะ
ต้องระวังโดน
ผมจะบอกว่าผมเดินตั้งแต่ผมโดนตั้งแต่ปิดประตูรถนะครับผม
ที่นี่ไม่ค่อยมีผู้ชายมา น่าจะมีพี่คนเดียว
คนเดียว
คนเดียวเลย
นอกนั้นไม่ใช่ผู้ชายสักคน
ชอบลวนลาม
หนูไงพี่พีท
พี่พีทอยากจะมีลูกเสือสามมันนะคะ ลูกเสือสามมันเนี่ยค่ะ แมนทั้งแท่งอยู่เนี่ยค่ะ ลูกเสือสาม
ไม่ค่ะ แล้วไม่อ่านไลน์
คนขับรถ
ไม่อ่านกลุ่ม ไม่อ่านแชท
ลืมอ่านไลน์กลุ่ม
มา
พอดีผิดระเบียบนะคะ
ลูกเสือโชว์ตัวหน่อยค่ะ ลูกเสือ
อร่อยมาก
ลูกเสือโชว์ตัวหน่อย
อร่อยแบบ
จะบอกว่ากะเพราเนี้ยอร่อยมากนะจริงๆครับ
ไม่ต้องใส่น้ำปลาต้องใส่
ใช่เหมือนที่ผมพูดเลย
ไม่ต้องใส่อะไร
ไม่ต้องใส่เลยเลย
ใช่มันเหมือนคนผัดเป็นผัดอะซึ่งเราผัดไม่เป็นนะครับ
เราเปิดร้านขายได้เลยอะ
แล้วก็จริงๆใครทำกับข้าวไม่เป็นแล้ว ไปเดทกับแฟนหรือจะพาทำกับข้าวให้แฟนแค่นี้ได้เลยนะ ไม่รู้แน่นอน
เฮ้ยพี่จุ๋มเราควรปวด
ถ้าหนูถ้าหนูทำกับข้าวให้เขาที่บ้านเขาก็จะบอกว่าอันเนี้ยอร่อยมาก
ตัวหนึ่งก็น่าสนใจ
จริง
เพื่อนๆเขามีตะกร้าแบบหนึ่งหนึ่งได้หนึ่งด้วยนะคะสองขวดร้อยร้อยยี่สิบเก้าบาท
เดี๋ยวให้ผัดเนื้อพริกไทย
เพื่อนๆไปเลือกได้นะคะ ว่าจะเอาสูตรไหนก็สูตรไหนได้หมดเลยไปจับคู่กันเอาเองนะคะสองขวด หรือถ้าเพื่อนๆอยากจะลองทั้งห้าสูตรนะคะ
อร่อยมาก
ห้าสูตรจะมีพริกกะเพราพริกไทยดำผัดไทย
ให้ขวัญ
ก๋วยเตี๋ยวแห้ง
ขวัญ
แล้วตัวเนี้ยซอสเด็ดผสมเอาไว้ผัดผักอะค่ะห้าสูตรเนี้ยสองร้อยหกสิบเก้าบาท ตกแค่ขวดละประมาณห้าสิบสามบาทเองค่ะ
อร่อยมากอร่อยมาก
แต่ขอบอกว่าของที่ของอิ่มสุขเขาอร่อยทุกซอสเลยนะคะ แล้วก็คุ้มด้วยหกสิบกว่าบาทเอง
ไม่ขอโทษนะ ติดวัดที่ไหนอ่ะ
ไม่ผมว่านึกว่ามกทายกอะครับ
เริ่มเลยเถิดแล้วนิดนึง
หลังอันนี้แล้ว
โซเดียมน้อยไหมหรอ
อะไรฮะ
โซเดียมน้อยไหมบนว่าอ่านให้ฟังหน่อย
จะบอกว่าก็เหมือนคนผัดกะเพราเป็นเลยนะ
ใช่
จริงรสชาติอะครับอร่อยมาก
ตลก
ไม่บ้าน
พี่รอดนะ
โทษนะ
ใช่ใช่
ใครที่ไม่อยากจุดเตาแก๊สหนูหนูมีวิธีให้
แม่บ้านทำเป็นละ
เอาข้าวซื้อข้าวมา ซื้อข้าวมา เอาซอสนี้ใส่ แล้วเอาหมูสับใส่
เอาเวฟ
แล้วเวฟ แล้วคลุกเอาพอเลยอยู่เลย แล้วใส่พริกเพิ่ม
ไม่ได้บอก
อร่อยจริงอ่ะ
อะไรอะไรที่มึง
โซเดียมเขาไม่ได้บอกไว้นะคะ
ครับโซเดียมไม่ได้บอกแต่ว่า
ใส่อะไรบ้างคะ
แต่ว่าดูดูจากตรงนี้แล้วอะฮะ ตรงที่เขียนว่าซอสปรุงรสตรงเนี้ยฮะ ก็คิดว่าโซเดียมไม่ได้เยอะ เพราะว่าในส่วนเปอร์เซ็นต์ของซอสปรุงรสเนี่ยยังไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของยังไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำนะครับของของตัวซอสนี้ ซึ่งแปลว่าไอตัวซอสปรุงรสเนี่ยมันจะมีโซเดียมอยู่ในนี้ ซึ่งแปลว่ามันน้อยนะครับเหมาะกับคนที่ทำคลีนอาหารคลีนจะผัดกับอกไก่หรือว่าอะไรเงี้ยฮะก็ไม่ต้องกลัวว่าเราจะแบบโซเดียมสูงอะไรเงี้ยเพราะหนึ่งเลยผมก็เป็นคนที่ออกกำลังกายเหมือนกันเราก็กินคลีนอะไรเงี้ยฮะมันจะได้ไม่หน้าบวมนะครับอ่าดูแลสุขภาพได้ตัวนี้ผมเชื่อว่าโซเดียมไม่เยอะนะครับ คือไม่ต้องปรุง อันเนี้ยเราไม่ต้องใส่น้ำปลาไม่ต้องใส่น้ำตาลเลย ใส่แค่ตัวนี้ตัวเดียว
อันเดียวจบเลย
ดูพี่พีทพี่พีทมาพี่พีท
เดี๋ยวเราทำผัดผัก
พี่พีทกินไม่หยุดเลยเพราะว่า
รวม
คือเทแค่ตัวเนี้ยจบเลย แล้วพี่พีทเป็นคนแบบว่า ถ้าไม่อร่อยจริงพี่พีทไม่กินนะ เออ
แม่มา
นี่เดี๋ยวเราผัด
ตัวต่อไป
ตัวอะไรฮะ
ซอสอเนกประสงค์นะคะ
ทำผัดผักรวม
ผัดผัก
จะทำผัดผัก เออเอาใส่แครอท